Nice life nice life แค่เพียงมีรถ
ร่วมเส้นทางโดย ร้านโบราณคลาสสิก จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์ custom tracker และรถคลาสสิก โทร 0897661966
ร่วมทางก็วางใจได้เลย
ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี จำหน่ายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งใหม่และเก่าทุกยี่ห้อ โทร 035511636
หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสัก
The Keeper by กังหันทอง รับผลิตเสื้อครบวงจร เย็บปักถักสกรีน โทร 024153956
ก้าวไปไปกับรถคู่ใจ
เว็บไซต์ thaiscooter.com เว็บไซต์รถคลาสสิกแห่งแรกในเมืองไทย WCG Diamond ลงทุนเพชรอย่างชาญฉลาด โทร 0994566382
ฉันจะคอยดูแลเธออยู่ไหม
นายป้อมซุปเปอร์เล้ง นุ่มเด็ด แซ่บจี๊ด โทร 0917363393 มาแล้วต้องลอง
ของชีวิตฉัน
บรรยากาศตอนนี้นะครับ ช่วงครึ่งบ่ายหลังนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการ ฝึกทักษะการขับขี่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังด้านหลังนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของการกำลังบอกเทคนิควิธีการขับขี่การจอดการต่างๆ เดี๋ยวนี้เรามาตามเก็บภาพกันแล้วเรามาดูกันดีกว่าเรามาลองขี่กัน ดูว่าทักษะที่เขาได้สอนกันไปได้บอกกันไปเนี่ย เราจะทำได้จริงไหมนะครับ ตามมา
สวัสดีครับผมชื่อม่อนอุบลครับขับรถมาจากอุบลราชธานีครับประมาณ700กิโลครับ Honda Dream 100ครับตูดเป็ด ครับคันนี้เลยครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับที่ CBT รุ่น 6 ที่สุพรรณบุรีนะครับผมก็ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้ที่ผมกลับมานะครับก็คืออยากจะมาแชร์ความรู้สึก เกี่ยวกับ รถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกนะครับว่ารถมันทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ ในปัจจุบันนะครับ รถคลาสสิกก็เป็นที่นิยมของ คนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ไงบ้างคุณเจน
ครับ
มาจากไหน
สระบุรีครับผม
สระบุรี
ครับ
ครึ่งวันเช้าได้อะไรไปบ้างดีกว่าครึ่งวันเช้า
โอ้ได้เพื่อนเลยครับผมได้รู้จักพี่ๆนาๆที่ไม่เคยเห็นกันอย่างที่พี่ตั้มว่า ก่อนหน้านี้ครับ มาเรา add เฟซกันได้รู้จักกันมีเพื่อนมีฝูง ครับคนไหนที่ไม่ชอบเราไม่ใช่ปล่อยเขาไปเรามาเดินทางของที่เราชอบดีกว่า
ไปในทางแนวเดียวทางกันแนวทางเดียวกัน
ครับผม
มีอะไรจะเชิญชวนฝากท่านผู้ชมไหมครับว่าปีนี้พลาด ปีหน้าถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีก เชิญชวนหน่อยครับ
ครับ มาเถอะครับผม CBT ให้มากกว่า ที่เป็นรถคลาสสิกปกติครับ
นะ
เงินไม่เสียครับ ลองมาสักครั้งหนึ่งครับ แล้วคุณจะหลงรัก CBT ครับผม
สุดยอด ขอบคุณมากครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครึ่งวันเช้าที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีครับ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆครับวันนี้ที่มา ก็อยากจะมาตั้งแต่หลายครั้งละพอดีว่าครั้งนี้พอดีมีโอกาสพอดี
ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมากอยู่ใกล้บ้าน
แค่100 กว่าโลเอง
100 กว่าโล 100 กว่าโลเองครับพี่
ได้ไปเยอะไหมจากครึ่งวันที่ผ่านมามีความรู้สึก
มันมีบางสิ่งบางอย่างก็เรามาได้จากที่นี่ แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์จากเพื่อนๆใหม่ ๆด้วยนะครับ
มีทั้งให้และรับ
ใช่ครับของเมื่อเช้านี้
สวัสดีครับ มาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า มาจากไหนแนะนำตัวกันหน่อย
ค่ะ ชื่อยุ้ยสหายชนมาจากชลบุรีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้ครึ่งวันแรกที่ผ่านมา ได้อะไรบ้าง
ได้อุดมการณ์ได้ความคิดแตกต่าง ได้ความคิดหลาย ๆ มุมมองที่พี่ๆ CBT คิดยังไง น้องๆคิดยังไง คนที่อื่นเขาอาจจะคิดยังไงเขาอาจจะไม่คิดเหมือนเรา ก็ได้มุมมองมา
ได้แน่นอนแน่
ได้ค่ะ
อันนี้ครึ่งวันหลังก็จะมาลองขับขี่เขาดู ครึ่งวันแรกที่เรามีการพูดคุยไปแล้ว ได้อะไรไปบ้าง
ก็ได้รู้จักพี่
เมื่อกี้ยังพิ้วอยู่เลยอะ
พี่ๆเพื่อน
นะได้เพื่อนเยอะแน่ๆที่แน่คือได้ความเป็นกันเองได้ความอบอุ่น
ผมเพิ่งจะมาครับครั้งแรก
เป็นไงบ้างมาจากไหนมาจากไหน
มาจากกาญครับ
กาญจนบุรี
ครับ
ก็คืออบรมครึ่งวันเช้าไปแล้ว
เดี๋ยวถ้าทีมงานจัดก่อนนะครับ
ได้มุมมองนอกจากมุมมองแล้วได้อะไรอีก
มันใกล้ไปพี่ไก่
ได้ความรู้และอุดมการณ์
มันไม่ใช่เบรกพี่
พี่
ใช้เบรกเครื่องยนต์
CBT
นะครับ
ครับ
ผมว่าได้ความรู้เยอะมากในเรื่องของการปรับตัวทัศนคติการมองคนอื่น การมองรถอะไรประมาณนั้นครับ ก็คือได้ประโยชน์โดยตรง
ภาพที่คิดไว้ตอนแรกกับภาพที่ได้มาเจอ มันแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันเยอะครับ
คือ
ว่า ที่เรามานี่มันแบบว่าได้ความรู้ความคิดแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็การขับรถอะไรดีขึ้นกว่าเดิมครับ
มันก็มันเป็นแนวทางที่เราใช่ครับ เราชอบเพราะว่าผมเป็นคนชอบเก็บรถเยอะรถเก่าไม่รู้ว่ารุ่นไหนรุ่นอะไรเราชอบเราเก็บเยอะคือเราชอบครับตรงนี้มันคือมันใช่สำหรับเราครับ เพราะว่าจากแนวทางที่เราเคยไปเดินทางมาอย่างนี้มันก็เริ่มจะไม่ใช่สำหรับเรา เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ว่าความคิดของเรา
มันเปลี่ยนกันได้
เปลี่ยนกันได้ครับ
นะ
ผมติดตามมานานแล้วนะแต่ว่าเหมือนรอโอกาสว่าจะมีแม้แต่ครั้งที่มาจัดในเขตนครปฐมบ้านเราก็แล้วก็มีจริงๆแล้วผมก็ไม่
พลาด
โอกาสที่จะมา
ไม่พลาดที่จะมาสุดยอดจริงๆเป็นไงครึ่งวันเช้าเป็นไงบ้าง
โอเคครับโอเค ประทับใจวันนี้มากันเยอะมากเลย
สุดยอดนะได้อะไรบ้างจากวันนี้
นี่เดี๋ยววันนี้ได้เพื่อนเยอะมากเลยวันนี้
ได้แฟนยังไง ยังไง
ผมปาล์มนนมิงครับก็ครึ่งวันแรกก็โอเคเลยครับรู้สึกดีมากเลยครับ ก็ได้มุมมองต่างๆจากพี่ๆทุกคนนะครับ ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง หรือว่าวางตัวยังไงในวงการรถคลาสสิกของเราให้เป็นในทางที่ดีต่อไปนะครับ
นะ อันนี้ เป็นผู้หญิงที่มาอบรมด้วยครึ่งวันแรกเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ชื่อแตนค่ะ
มาจากไหน
มาจากนครปฐม
ก็คือครึ่งวันแรกที่ได้มีการไปพูดคุยกันได้อะไรบ้างวันนี้
โอ้ได้เพื่อนใหม่ อันดับแรก
อันดับแรกเพื่อนใหม่
ใช่แล้วก็ได้ความรู้เยอะเลย
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อเอ็มครับ มาจากตัวเมืองนครปฐมครับ
เจ้าถิ่น
ครับผม
ครึ่งวันแรกได้อะไรไปบ้างดีกว่า
ได้ความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์คลาสสิกเยอะมาก แล้ว ผมเองก็เป็นคนที่รักรถคลาสสิกมาก ผมว่า ผมชอบครับงานนี้
มันใช่สำหรับเรา
ใช่ครับ
ได้รู้ได้ยินในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ว่าทักษะแนวคิดของ คนละมุมมองนี้ว่า เขามีอะไรกันบ้างมันจะต้อง ไม่ใช่ว่าแยกแยะ ว่า ต้องอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือ เข้าใจความรู้สึกของ คนที่ใช้รถ มันคนละความรู้สึกกันแต่อาจจะมีใจเดียวกัน ประมาณนั้น
นาเล็กถังเดียวเที่ยวทั่วไทยครับ
นะครับนาเล็กได้อะไรไปวันนี้
หนึ่งอย่างที่ได้แน่นอนครับคือความรู้ แล้วก็มิตรภาพใหม่ๆครับผม
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับเราได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้พูดคุยเหมือนคล้ายๆคนสไตล์เดียวกันพันธุ์เดียวกัน ได้แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันมากขึ้นนะครับก็ถือว่าในครึ่งวันแรกก็ดีมาก
ตามดูบรรยากาศของการฝึกอบรมทักษะในการขับขี่ มีการทรงตัวมีการขับขี่มีการจอดมีการขึ้นรถเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วคุณจะรู้ว่าวันนี้CBT โครงการ Classic Bike Thailand เนี่ยให้อะไรคุณมากกว่าที่คิดแล้วมาติดตามกับรายการ Japan Bikes Way กันเลยดีกว่าครับตามมาดูกัน ขี่กันหน่อยดีกว่า
มาเลยครับ
เพิ่งหัดขี่เมื่อวานด้วยไม่รู้วันนี้จะพาล้มหรือเปล่า
ไม่ใช่เบรกนะครับใครทำเวลาได้เร็วบ้างนะครับ จริงๆมีเวลากำกับด้วยนะครับมาเลยครับไม่ต้องเบรกนะฮะใช้เราเล่นครับใช้ตัวเราเอียงช่วย นะครับ ความเร็วจะช่วยการทรงตัวเราดีขึ้นนะครับบอกได้เลย ความเร็วนะครับ มันมีมาตรฐานการใช้เบรกที่แล้ว
<laughs>